Mango
太好笑了吧？
อร่อยมาก อร่อยมาก
โอ้โห
ขอบคุณแอดมินนะคะ
Okay, you fight me.
กดก่อนทุกคนเลย
你怎么打我们呀？
มา
คุณจะตีเราได้อย่างไร
No, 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 no.
You
ฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันนั่งกินข้าวอยู่
我什么也没做。
You, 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 you.
No, no.
撒谎。
โกหกนะ
โกหกนะ
No, no, no. ฉันไม่ใช่แมวดำ
我不是黑猫。
ฉันกินข้าวอยู่
就是你。
No, no, โอกิกุยัน
มันคือคุณ
门克库。
ฮะ
No, no โอกิ
门克库 OK。
No, no, no.
Yes, OK. Yes, OK, OK, yes.
No.
มึงนะ
So cute.
ฉันไม่รู้
好吃不停。
我不知道。
อืมโกโกซิตะ
你装傻。
คุณแกล้งทำเป็นโง่
No, no. คนกินข้าวอยู่ก็ผิดทุกคน ฉันไม่รู้ ฉันกินข้าวอยู่
我不知道。我在吃。
หัวใจคือ
你一共有六只手。
คุณมีทั้งหมดหกมือ
Nani hiền quá hả?
ฉันนั่งกินข้าวอยู่แล้วฉันไม่รู้จักแมวดำ แต่มีคนสงสัยว่าฉันเป็นแมวดำ
Tôi đang ngồi đó ăn và tôi không biết một con mèo đen, nhưng ai đó nghi ngờ tôi là một con mèo đen.
อืม
OK, OK. See you next time.
Okay, thank you Nani.
โอเค thank
Thank you กุยัน
Okay, thank you.
ขอบคุณ Nani 谢谢กุ ยัน
Babu, thank you, Okay, thank you, Nana. See you next time. Bye bye.